สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ก็หยิบยกเอาเมนูที่จะใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยมาฝากเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเห็นในเพจในกลุ่มต่างๆ Facebook เนี่ย มีคนทอดไก่ไหม้ เยอะมากอะคือกินไม่ได้เลยแล้วหนังมันก็แบบโอ้โหเสียดายเสียดายเสียดายไก่ที่เอาไปทอดเนาะวันนี้ก็เลยไปที่โลตัสใกล้ๆบ้านเผอิญมันลดราคาพอดี เนี่ย4 ขีดนะเหลือ31 บาท เนี่ยนะครับเป็นปีกบนไก่เนาะ มันก็ยังไม่ได้หมดอายุอะไรหรอกคือมันใกล้หมดเขาก็จะลดราคานะครับแต่ว่าสภาพมันก็โอเคอะเหมือนเดิมมาแหละไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากก็เลยมาทำ ถ้าไปซื้อที่ ตลาดอะไรเงี้ยที่เขาทอดแล้วนะจะตกอยู่ประมาณชิ้นละประมาณ10 บาท นี่เราเอามาทำเองเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 ชิ้นนะครับแต่ว่าในราคา30 บาทเนี่ยนะฮะลองมาทำดูเนาะ อันนี้ผมใช้ปีกบนไก่นะที่เขามันไหม้กันนะเครื่องปรุงมันก็ไม่มีอะไรเลยครับมีเกลือพริกไทย น้ำปลาอันนี้น้ำปลานะอันนี้เป็นเหมือนกับ น้ำปรุงรส อเนกประสงค์ของยี่ห้อหอยเป๋าฮื้อ มันลักษณะมันจะเหมือนน้ำปลาแต่เหมือนมันปรุงมาเรียบร้อยแล้วใส่อะไรก็อร่อยเนี่ยนะ มันก็มีรสดีแล้วก็แป้งโกกิที่ผมจะใช้ผสมมีแค่นี้แหละ นะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไก่ออกมาก่อน ปีกบนใหญ่ๆเลยนะครับ เนี่ยมีประมาณ7ชิ้น นะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงแล้วนะครับ ผมจะใส่เกลือก่อน ใส่หน่อยเดียวเนาะ บางที น้ำปลามันก็ อาจจะไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ คือตั้งใจจะใส่ไม่เยอะ1 ช้อน เพราะมันมีเกลืออยู่แล้ว ส่วนน้ำปรุงอเนกประสงค์ของหอยเป๋าฮื้อเนี่ยก็จะใส่1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะ ใครเห็นว่าผมใส่เยอะไปอะไรเนี่ยปรับลดได้เลยนะครับส่วนผสมเนี่ยไม่ได้ฟิกเลย ใส่พวกเครื่องปรุง ให้มันหมดก่อนเดี๋ยวแป้งจะใส่ทีหลังเดี๋ยว รสดีมันจะเป็นก้อนนิดนึงเดี๋ยว แค่นี้นะครับ พริกไทยก็จะโรยเลยนะ ขอคลุกก่อน แป้งเนี่ยนะครับกะว่าจะใส่ให้มันแบบ เคลือบพวกน้ำปลาอะไรพวกเนี้ย จะไม่ผสมน้ำจะไม่เอาแป้งไปละลายน้ำนะจะใส่ ให้มันเคลือบไปเลย อย่างนี้แล้วถ้าส่วนผสมมันอย่างนี้แล้วใครจะเอาไปหมักต่อไปแช่ในตู้เย็นก็ได้นะสักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อได้ดีอีก นี่ผมไม่เอาไปหมักละผมจะ ใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะครับ อันนี้แป้งโกกินะครับ ช้อนนิดๆก็พอ เริ่มเหนียวละเดี๋ยวจะเอาไปใส่ ไปเรียงในหม้อทอดละ ผมจะไม่ใช้กระดาษฟอยล์รองนะรอบเนี้ย เผื่อลมมันจะทะลุตะแกรงนะครับให้มันแบบ สุกข้างล่างด้วย7 อันเนาะ อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยโอ้โห ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อทอดกันครับ แชบ อันนี้นะครับ เรา ทำเนี่ยปีกบนไก่เนี่ยนะครับอย่าใช้200เลยนะครับ รอบแรกเอาสัก180ก่อน นะ น่องไก่เนื้อเนี่ยประมาณสัก180ก่อนแล้วก็ตั้งเวลาไว้สัก15 นาทีนะรอบแรกนะอันนี้ก็คือรอบแรก อันนี้ครบ15 นาทีแล้วนะครับ มันเหมือนมันยังไม่ สุกเลยเนาะอันนี้ผมจะกลับด้านนะ หลังจากนั้นผมจะปรับไฟมา200เลยนะครับเอาอีกสักประมาณสัก เดี๋ยวตั้งไว้10ก่อนมาเปิดดูบ่อยๆถ้ามันเริ่มไหม้เนี่ยก็พอแค่นั้นเลย10 นาทีผ่านไปแล้ว เห็นไหม มันไม่ไหม้เด้อ โอเคอยู่เนาะ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกัน มาแล้ว อุ้ย เนื้อหลุดหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรครับ ลักษณะข้างในมันก็สุกแล้วนะแต่ว่ามันจะออกขาวๆไม่ได้เหมือนกับการทอดน้ำมันที่มันจะแบบ อมไปทั่วเนาะแต่ถ้าการทอดน้ำมันเนี่ย ผมว่าใช้น้ำมันเยอะอยู่เพราะว่ามันต้องท่วมไก่ไง ถ้าไม่ท่วมมันจะเหมือนกับการ คั่วนะครับทำให้ไก่ออกมาไม่สวยถ้าทอดในกระทะนะถ้าต้องใช้น้ำมันนะ อันนี้ก็โอเคอยู่เนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันละ มาแล้วครับถึงเวลาชิมให้ดูละ นี่คือชิ้นใหญ่สุดนะข้างในมันก็ สุกเรียบร้อยละ ไม่ได้ใหญ่สุดใหญ่สุดอยู่นี้แต่ข้างในมันสุกโอเคแล้วครับไม่มีเลือดไม่มีอะไรของไก่อยู่ หนังนี่กรอบเลยอะ คือที่เงียบไปเนี่ยไม่มีอะไรนะ <laughs> มันฟิน อร่อยกำลังดีเลยครับ เห็นไหมแล้วมันไม่ไหม้นะ อย่าไปใช้ไฟ200องศาทีเดียวเลยมันไหม้นะครับ เอาบอกอันนี้ก่อนอันนี้คือโอเคเลยอร่อย หนังกรอบๆข้างในสุกหมดเลยนะครับอยากจะกินต่อให้มันหมดเดี๋ยวอดใจไปก่อน อันนี้นะใช้ไฟ180องศาประมาณสัก10-20นาทีก็ได้ยังได้อยู่เพราะว่ามันจะสุกข้างในอีกหน่อยนะครับแล้วก็มาใช้ไฟ200องศาปรับเป็น200เนี่ยประมาณสัก10นาทีมันจะไม่ไหม้วิธีนี้แต่ถ้าใช้200เลยเนี่ยไหม้แน่นอนนะครับนะ โอเคเนาะ ฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวเพราะว่ามีเมนูรออยู่อีกเยอะเลยใครที่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน งานบ้านอาหารต่างๆเดี๋ยวสรรหามาบอกเล่ากันนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมไปทำกันเด้อ